กล่าวสวัสดีอีกครั้งนะคะ
<laughs> ก็ ผมอยากจะ อุ่นเครื่องเบาๆอย่างนี้ก่อนนะครับ
อุ่นเครื่องเบาๆในที่นี้นุ่นถามหน่อยอาจารย์ไม่เจอคุณทักษิณมานานกี่ปีแล้วคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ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  เออ ถ้าแบบ เจอหน้ากันเลยเนี่ยนะ
ค่ะ
เจอกันครั้งสุดท้ายเนี่ย ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
ตอนนั้นนะคุณทักษิณกำลังจะตั้งพรรคไทยรักไทย แล้วก็ ชวนไปทานข้าว ที่ร้านละแม ท่านอาจจะจำไม่ได้แล้ว นะท่านมาถามผมว่าท่านจะเล่นการเมืองตอนนั้นท่านอยู่พรรคพลังธรรมแล้วก็ออกมาอะไรนี้ท่านจะเล่นการเมืองถามว่าวีระคิดว่าไง ผมบอกกับท่านวันนั้นว่า ผมจำได้ อย่าเลยครับ ท่านต้องเจอวิบากกรรม แต่ ท่านไม่ได้เชื่อผมนะครับ หลังจากนั้นมันก็เป็นเรื่องต่างๆแต่ผมต้องบอกก่อนนะว่าอย่างที่ผมพูดให้ฟังเมื่อกี้เนี่ยว่า ช่วงปี สี่สิบสอง ถึง สี่สิบสี่ เนี่ย ท่านนายกทักษิณเนี่ยเป็นคนสร้างความหวังให้กับสังคมไทยอันนี้ผมคิดว่าท่านมีคุณูปการนะแต่เรื่องหลังจากนั้น เราค่อยๆคุยกันเมื่อกี้เนี่ยผมฟังท่านด้วยความเพลิดเพลิน
ค่ะ
นะ แต่ผมขออนุญาตกระชากกลับมา ในบรรยากาศ ที่มันเป็นจริงตอนนี้ นะผมเริ่มต้นอย่างนี้เพราะท่านพูดว่าเรามีปัญหา สองอย่าง ผมถามท่านอย่างนี้ว่า ระหว่างปัญหาการเมือง กับปัญหาเศรษฐกิจเนี่ย ขณะนี้ณขณะนี้นะครับไม่ใช่ที่ท่านมองไปข้างหน้านะครับอันไหนหนักกว่ากัน
ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยมัน มันคาดการได้มันมองว่าตรงนี้ต้องแก้ต้องอะไรแต่มันอาจจะใช้เวลา
ครับ
มันใช้เวลาแต่ปัญหาการเมืองมัน unpredictable
ครับ
มันทำได้ยากแต่ว่าถ้าโซฟมันมันใช้เวลาสั้นมาก
ครับ
อันนี้ข้อต่างกันคือว่า
ครับ
ความซับซ้อน ของการเมือง ด้วย จิตใจมนุษย์ความโลภกิเลสของมนุษย์เนี่ย มันเดายากกว่า เศรษฐกิจที่มันไปตามภาวะของเอ่อเศรษฐกิจโลก
ครับ
ภาวะของโครงสร้างเศรษฐกิจไทยที่อ่อนแอเราเดาได้เรารู้ว่าจะต้องทำอะไรแต่มันจะใช้เวลานานกว่า
ครับ คือคือ
วิเคราะห์ง่ายกว่าใช้เวลานานกว่า
เข้าใจครับคราวนี้ คือ รัฐบาลพรรคเพื่อไทย ที่เป็นแกนนำ มาหลังการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาจนถึงขณะนี้ก็ประมาณสองปี คือ ผมฟังท่านพูดเมื่อกี้เนี่ยบอกว่าย้อนกลับไปสมัยหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์สมัยคุณปรีดาพัฒนาถาบุตรการเมืองไม่มีเสถียรภาพ ท่านนับวันนี้ขณะนี้เนี่ย ความรู้สึกของคนจำนวนหนึ่งเนี่ยว่าที่การเมืองมันไม่มีเสถียรภาพเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ย มันเป็นผล ซึ่งผมไม่แน่ใจคือคนพูดกันเยอะนี่วันนี้ผมขอโอกาสถามแล้วกัน ไอ้ดีลลับนี่มันมีจริงไหม ดีลลับเนี่ยมีจริงไหม
ดีลลับค่ะ
ดีลลับ
ดีลลับอะครับ
ไม่ไม่มี
ไม่มีนะครับ
ไม่มีหรอกมันคือคือ สร้างคำขึ้นมาเพื่อให้มันดูน่าตื่นเต้นน่าติดตามไม่มีดีลอะไรเลย
ไม่มีดีลอะไรเลย
ไม่มีเลย
ตอนที่ท่าน
นี่ดีลแน่นอนคือต้องดีลกับทรัมป์เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะไปถึงตรงนั้นเดี๋ยวก่อนจะไปถึงตรงนั้นครับเดี๋ยวก่อนช้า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 อันนี้สำคัญมากนะผมบอกก่อน
ไล่ไทม์ไลน์
คือ ตอนที่ท่านตัดสินใจกลับเมืองไทยวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมปีสองพันห้าร้อย หกสิบหกเนี่ย ผมว่าท่านไม่ได้แบบว่า นึกจะกลับก็กลับ ทุกคนเชื่อว่าต้องมี อย่างน้อยๆก็อะไรสักอย่างให้มีความมั่นใจอันนี้ผมถามแค่นี้ถ้าไม่มีก็คือไม่มีผมก็ไม่ถามต่อ
ทางการเมืองไม่มีครับ ไม่มีทางการเมืองกับใครเลย
อือฮึ
ไม่มีดีลทางการเมืองกับใครเลย
ครับ
ไม่มีเลยเรื่องดีลทางการเมือง
แสดงว่าไม่ใช่ดีลการเมืองเป็นดีลอย่างอื่น ก็ต้องถามแบบนี้ครับ
ไม่ดีลฮะไม่ได้ดีล
เพราะ ไม่ได้ดีล
ไม่ได้ดีลเพียงแต่
ต้องค่อยๆช้าๆเลยครับท่านครับ
<laughs> นี่เราย้อนกลับไปช่วงประมาณเดือนอะไรคะอาจารย์
คือคือคือ ตรงนี้เป็นจุด
เออ
ที่ผมทำให้ที่ที่ผมทำให้มีความรู้สึกว่า ไอ้การเกิดรัฐบาลไฮบริด การความไม่มีเสถียรภาพของรัฐบาลขณะนี้สองปีนี้ส่วนหนึ่งเนี่ย คือที่ท่านต้องอธิบายครับ
ความจริงแล้วเนี่ย ถ้า รัฐบาลเนี่ยอยากเข้ามา ทำธุรการกับธุรกิจเนี่ยอยู่ได้สี่ปีสบายเลย
อันนั้นอันนั้นผมเข้าใจครับแต่ว่า
แต่ว่าเราอยากทำงานอยากแก้ปัญหาให้บ้านเมือง
ก่อนที่มันก่อนที่
มัน มันไปซีเรียสตรงนี้ไม่หน่อยก็เลย ยุ่งยากนิดหน่อย
ก่อนที่มันจะกลายมาเป็นตอนที่ท่านตัดสินใจกลับมาเนี่ยไม่มีดีลการเมืองผมรู้แล้วมันเป็นดีลแบบไหนครับโทษครับ ผมว่าทุกคนอยากรู้เชื่อผมเถอะ ผมเนี่ยฟังมาตั้งนานแล้วผมผมเชื่อว่าไม่มีดีลลับอ่ะผมเชื่อแต่มันต้องมีอะไรสักอย่างที่สร้างความมั่นใจให้ท่านว่ากลับมาแล้ว
ค่ะ
ทุกอย่างเดินหน้าได้อันนี้ผมถามตรงๆแบบนี้เลยแล้วแล้วแล้วผมจะไม่ถามอีกแล้วแล้วผมจะเดินเรื่องอื่นเลย
ไม่มีครับแล้วผมกลับมาแล้วผมผมถึงเข้าสู่ระบบแล้วก็ไป
ไม่มี
กราบบังคมทูลขอพระราชพระเมตตาขอขอพระราชทานพระเมตตาก็ได้รับพระเมตตามาก็แค่นั้นเอง
โอเคงั้นผมไม่ถามอะไรต่อแล้วนะเอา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 ผ่านตรงนี้ไปก่อนนะ
ค่ะเพราะเราผ่านไปสามดิวแล้วค่ะเมื่อสักครู่เราก็เลยต้องผ่านไปเรื่องดิวแล้วค่ะ
เหรอ คือคือคือขณะนี้ ถ้าพูดถึง ปัญหาการเมืองเฉพาะหน้า นะครับสถานการณ์ของท่าน ตัวท่านเอง ก็ไม่ได้ดีไปกว่าสถานการณ์ของท่านนายกแพทองธารผมคิดว่านะ วันที่ยี่สิบสองสิงหา ศาล ศาลอาญานัด มันจะออกมาแบบไหนก็อีกเรื่องหนึ่งแต่อันนี้ทุกคนก็ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกใช่ไหม
ไม่หรอกครับ ผมขึ้นศาลเองผมรู้
อ่า โอเค
ผมรู้ว่า โจทย์ไม่มีอะไรเลย โจทย์ไม่มีหลักฐานอะไรเลย
ครับ
พยานก็อะไรก็ไม่รู้ใส่มา
ครับ
ผมถาม ผมถามพนักงานสอบสวนที่สอบสวนเป็นคนทำสำนวน
ครับ
ถามจริงๆเหอะ
เออ
ในฐานะผมก็เป็นพนักงานสอบสวนด้วยกันเนี่ยนะ
ครับ
ถ้าวันนั้นคุณไม่ถูกภาวะกดดัน บังเอิญว่าเป็นวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ปกติภาวะปกติเนี่ย
ครับ
พยานหลักฐานที่มีแค่เนี้ย คุณจะสั่งฟ้องผมไหม
เขาบอกว่า
เขาตอบว่าอย่าว่าเรื่องสั่งฟ้องเลยครับ รับคดีผมยังไม่รับเลยครับ
อ่ะงั้นจบอ่าอันนั้นเรื่องนี้จบนะครับ
ยี่สิบสอง สิงหาคม
ยี่สิบสองสิงหา ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ค่ะ
เร็วที่สุด ก็คือ ลงโทษแต่ก็ สู้ในชั้นอุทธรณ์ต่ออะไรว่ากันไปอันนั้นอันนั้นแต่แต่ท่านมอง
เราเคารพศาลเราไม่ไม่ไปแต่แต่เพียง
เราไม่พูดไปล่วงหน้าโอเคครับ
เพียงแต่เล่าให้ฟังว่า
อืม
มันมันไม่มีหลักฐานอะไรเพราะฉะนั้นไม่หนักใจ
ครับโอเคครับ เอ่อแต่ว่าเรื่องที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเรื่องไต่สวนอะไรพวกนี้อันนี้ท่านไม่เกี่ยว
ไม่ผมไม่เกี่ยวครับผมไม่เกี่ยว
นั่นเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่เขา
ครับเป็นเรื่องเจ้าหน้าที่
อ่ะอันนี้เรื่อง
แต่ว่า เราก็ไม่อยากให้เจ้าหน้าที่เขาถูกรังแก
ครับ เรื่องการเมืองผมถามอะไรได้เพิ่มไหมครับ
คือคุณทักษิณนะ ตอนบรีฟอะค่ะท่านบอกว่าอยากถามอะไรถามได้
เอ๊ะตกลงอาจารย์
คุณ
เลย
อาจารย์เป็น
ทักษิณพูดกับผมเองนะครับ
นี่
ใช่
อาจารย์วีรภัทรเป็นนักเศรษฐศาสตร์
ต้องถามเรื่องเศรษฐกิจ
ปกติเนี่ยเป็นนักข่าวทางเศรษฐกิจเป็นผู้สอบถามทางเศรษฐกิจผมคนอยากฟังเศรษฐกิจเท่านั้น
อืม
เออท่าน
แต่ถ้า
คุณหมอพรหมินทร์
ไม่
สวนกุหลาบ
ไม่
เปล่านี่การเมืองโอกาสอื่นสบายมาก
เข้าใจโอเค
ผมเผ็ดเผ็ดร้อนๆสบายมากเลย
ไม่คือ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 อย่างนี้